สุโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญย่อมนำความสุขมาให้ สวัสดีญาติธรรมคณะมิตรประชา 01 มีนบุรีทุกท่านด้วยความเคารพและคิดถึงค่ะ รวมกันญาติมิตรคู่คิดวัยทอง รวมพี่รวมน้องท่องบุญด้วยกัน หลายร้อยชีวิตมีจิตผูกพัน มิตรประชาสังสรรค์เพื่อธรรมดำรง อาจารย์เกรียงเกตแก้วประพันธ์บทกลอนสาธุขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพสาธุสวัสดีค่ะ
ตำรวจตระเวนชายแดนลูกหลานที่อยู่ตรงนี้ในค่ายตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการยุทธเป็นหนึ่งเดียวนะครับและไม่มีแบ่งแยกว่าทหารเป็นตชด.เป็นอาสาสมัครเป็นอะไรทุกคนเนี่ยเป็นทหารไทยหัวใจไทยทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าทำหน้าที่อะไร วันนี้ก็ขอขอบคุณตัวแทนเลยครับมอบ คนมอบเป็นใครฮะ เอาผมเลยเหรอ หมวกหลายใบก็ใส่หมวกนะ ครับ กองทัพ โอเค อันนี้กองกำลังทหารแล้วก็ของกองกำลังเนี่ยนะครับ ของทหารทั้งหมด จะผิดเลยนะ 60,100 บาท
เป็นน้ำใจจาก คุณพ่อคุณแม่มิตรประชาทอ01มีนบุรีครับ
กับหลังหัน
โอ้โหมอบให้กับ
กับหลัง
ทหาร
ใครเอาไปกับหลังหัน
กำลังครับขอภาพที่สวยงามมี
เห็นพวกเรา
background ด้วยนะครับ
แล้วน้องอยู่ขอบขอบ ทหารตำรวจอยู่ขอบขอบ นะครับ ต่อไปครับ ตำรวจพลล่มขึ้นอีกกองร้อยหนึ่งมาช่วยกันนะครับ ทหารราบนะทหารราบ23นะฮะพลร6นะครับพลร3หน้าแนวอีสานใต้ทั้งหมด เรารบมาแล้ว แล้วก็ยุติการรบเนี่ยประมาณ 2531 27 28 28 29 30 31 4 ปี 4 ปี ตลาด ปราสาทตาควายเนี่ยพวกผมจะต้องลาดตระเวนเนี่ยตัดหญ้าแหวกหญ้าแบกพวงไปหาเบิดภาษาอีสานเนี่ยแล้วก็ต้องรายงานกลับไป นั่นคือเหตุการณ์จะเล่าให้ฟังว่า 40 ปีแล้ว และสถานการณ์บ้านเมืองก็พัฒนาไปเรื่อย ใครจะเชื่อว่า ยังมี ข้อพิพาทที่ต้องรักษาดินแดนรักษาแผ่นดินของเราไว้เนี่ย เกิดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งที่เดิม กลุ่มเดิม ปัญหาเดิมที่ฝรั่งเศสวางกับดักให้เราไว้ตั้งแต่รศ. 112 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ต่อเนื่องรัชกาลที่ 6 นี่คือ ถึงแม้ทหารตำรวจตระเวนชายแดนนะครับคือนักรบไทยณจุดนี้เนี่ยจะแข็งแกร่งแค่ไหนถ้าตากแดดนานๆไม่ดีขยับเข้ามา ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องไปตากแดดขนาดนั้น นะอัดเข้ามานะครับเอาเป็นบรรยากาศว่า เราจะรู้จักกันอย่างไร ก่อนอื่นเลยเนี่ยคณะนี้มิตรประชา01กองทัพอากาศ ก็คือเริ่มจาก60 ปีที่แล้ว จะฟังนะ60 ปีที่แล้ว คณะนี้ เป็นผู้ฟังสถานีวิทยุฐานอากาศ แล้วก็มี โฆษกที่แบบ สังเงินดังระดับชาติคือคุณอาคมทันนิเทศ เป็นผู้ที่อ่านเรื่องอะไรรู้ไหมผู้ชนะ10 ทิศ กฎแห่งกรรมของทอเรพิบูล ประวัติครูบาอาจารย์ แล้วก็ผู้ฟังก็มีจิตศรัทธามามากขึ้น มากขึ้น แล้วคณะเนี้ย ก็พา เรียกว่าญาติคืองานมวลชนกับทหารตำรวจเรียกว่างานมวลชน รู้ไหมไปเป็นร้อยร้อยรถบัสที่5 คัน 8 คันไปไหน ไปวัดป่า วัดป่าอุดมสุนทรหลวงปู่ฝั้นนะครับวัดป่าพระดาหลวงตามหาบัวนะฮะไปดอนแม่ปังหลวงปู่แหวนไปหลวงปู่ชาวัดป่าพงนะครับปู่ปวงปู่บนวันนี้รอบนี้ก็ไปแล้วไปไหนอีก ไปเยี่ยมทหารตำรวจ ตระเวนชายแดน ในทุกๆ60 ปีที่แล้ว และผู้ที่นำคณะนั้น ชื่อพลอากาศโทศักดิ์ธารีฉัตรพ่อผมเอง แล้วก็ แม่ผมท่านเสียไปหมดแล้วที่บุคคลที่กล่าวทั้งหมดนี้เสียชีวิตหมดแล้ว60 ปีทำไมยังอยู่ เพราะว่าไม่ใช่เป็นคณะที่มีอะไรนัยยะแอบแฝงประเด็นทางการเมืองทางอะไรไม่มีนี่คือคนใจบุญ คนใจบุญในประเทศไทยไม่มีจบนะ ไม่มีจบท่านเหล่านี้ก็มาทดแทนเรื่อยๆ บางท่านก็ยังมาทันแม่ผมเลยนะ มีทันใครทันแม่ผมบ้างยกมือเนี่ยโอ้โหสวัสดีจ้าสวัสดีนะนี่อะไรเห็นไหมแม่ผม90
เคยเห็นค่ะเคยเห็น
กว่านี่ทัน หนึ่งในนั้นเนี่ยคือลูกสาวพลอากาศเอกเฉลิมเกียรติวัฒนางกูลอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ ก็มี นะเป็นญาติเพราะ นี่ใส่หมวกนี่นักรบนี่ ผมพูดแบบง่ายๆคือพี่เป็ดเนี่ยลูกน้องพ่อผม มีหน้าที่นำทัพ แล้วเนี่ยพี่ๆเนี่ยนำทัพหมวกเหมือนกัน ถามว่าวันเนี้ยเราแต่งเครื่องแบบเนี่ย นี่คือ ตัวแทน ลูกหลานมารบ ส่วนที่มาเนี่ยไม่แต่งเครื่องแบบนี่ก็คือทหาร ทหารเนี่ย ทุกคนเป็นทหาร คนไทยทุกคนคือทหาร แต่แบ่งหน้าที่กันทำ
เรียน ท่านพลตำรวจโทอรรถกิจ พาลีฉัตร กรรมการอำนวยการวชิราวุธวิทยาลัยรองประธาน กรรมการมูลนิธิ พระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระบรม ราชูปถัมภ์ และคณะ มิตรประชาทอ01มีนบุรี ผมพันตำรวจโทพงศักดิ์พรหมจันทร์รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 1ในฐานะผู้แทนนะครับ กองกับ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่าน และคณะได้เดินทาง มาตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญหน่วย และกำลังพลในพื้นที่ ตามแนวชายแดน โดยท่านได้ แสดงความ ห่วงใยความปลอดภัย ของกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่
ทอ01มีนบุรีที่น่ารักทุกท่านนะครับผมพันตำรวจโทอัครพล อินสุวรรณนะครับหรือรองโจนะครับก็เป็นรองผู้กำกับที่รับผิดชอบงานยุทธการของหน่วยนะครับก็จะเล่าสั้นๆน้อยๆแล้วกันนะเพราะว่าบางอย่างก็เป็นเรื่องความลับของนะครับยุทธการของงานยุทธของเราเนาะก็อาจจะเอาแค่พอเล่าได้นะครับก็ เริ่มต้นเลยเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำหน่วยก่อนดีกว่านะเพราะหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักตชดเนี่ย มีใครรู้จักตชดบ้างฮะยกมือฮะ โอ้รู้จักกันหมดเลยนะโอเคงั้นผมไม่ต้องแนะนำแล้วใช่ไหมฮะ ก็เอาสั้นๆแล้วกันนะครับว่าตชดเราเนี่ยก็คือตำรวจทหารครับ ตำรวจนะครับ โอเคอาจารย์น้องนี้ไปโอเคเพราะว่าบางท่านเนี่ยบอกรู้จักก็ถามปุ๊บทหาร เนี่ยเห็นแต่งชุดเขียวนะครับที่คือตำรวจนะครับแต่เป็นตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในลักษณะคุณพิเศษ3ประการใช่ไหมฮะคือเป็นตำรวจคือจับกุมความผิดอาชญากรรมเนาะต่างๆได้เหมือนตำรวจนะฮะจราจรจับได้ไหมฮะ ครึ่งงานก็ลดอะไรก็ว่าไปนะครับเราเข้าใจเพราะบางคนบางร้านนะร้านกาแฟข้างทางที่ต้องเขามีรายได้มากมายอะไรนะเราก็ไม่อยากเหมือนกับให้เขาลำบากนะครับก็ เอารับน้ำใจที่ได้นะครับส่วนทุกท่านก็ขอบคุณอย่างยิ่งที่มาช่วยกันช่วงนี้ก็โปรโมชั่นนะเราก็มีของที่ฐานอาหารอะไรก็เยอะอยู่แต่หลังจากนี้ถ้าเกิดสถานการณ์มันซาลงก็น่าจะเริ่ม อาหารน้อยลงไปช่วงนี้บางทีเรารับอาหารมาเยอะก็ในฐานก็ไปแบ่งชาวบ้านไปอะไรบ้างครับนะเราก็ไม่ปล่อยทิ้งปากนะครับก็เป็นประโยชน์ครับ นะฮะก็ สถานการณ์นะครับช่วงที่ผ่านมาก็ตั้งแต่ วันที่ 23 นะครับ คือมันมีก่อนหน้านั้นแล้วที่มีเหตุเรื่อง การบุกรุกอะไรต่างๆของประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่ท่านทราบกันเนาะก็มีการปฏิบัติฝ่ายตรงข้ามเลยแหละรุกเข้ามาในหลายพื้นที่เพราะเขาถือแผนที่1:200,000ใช่ไหมเราถือพื้นที่1:50,000ซึ่งมันทับซ้อนกันแน่นอนเพราะว่าเส้นเขตแดนไม่ตรงกันนะครับก็พื้นที่เนี่ยพื้นที่1:200,000เนี่ย สเกลมันค่อนข้างจะหยาบใช่ไหมฮะเส้นปากกาที่ลากทับพื้นที่แนวเขาแนว
กรรมการอำนวยการวชิราวุธวิทยาลัยรองประธานกรรมการมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะมิตรประชาทอ01มีนบุรีที่เคารพทุกท่านครับในโอกาสนี้นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มีน้ำใจ ส่งมอบให้กับทหารตำรวจตระเวนชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน เป็นการขอบคุณครับในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญพันตำรวจโทพงศักดิ์พรหมจันทร์รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 ได้กล่าวต้อนรับและกล่าวขอบคุณทางคณะขอเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านพลตำรวจโทอรรถกิจ พาลีฉัตร กรรมการอำนวยการวชิราวุธวิทยาลัยรองประธาน กรรมการมูลนิธิ พระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระบรม ราชูปถัมภ์ และคณะ มิตรประชาทอ01มีนบุรี ผมพันตำรวจโทพงศักดิ์พรหมจันทร์รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 7ในฐานะผู้แทนครับ กำกับ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่าน และคณะได้เดินทาง มาตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญหน่วย และกำลังพลในพื้นที่ ตามแนวชายแดน โดยท่านได้ แสดงความ ห่วงใยความปลอดภัย ของกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่
กรรมการอำนวยการวชิราวุธวิทยาลัยรองประธานกรรมการมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะมิตรประชาทอ01มีนบุรีที่เคารพทุกท่านครับในโอกาสนี้นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มีน้ำใจ ส่งมอบให้กับทหารตำรวจตระเวนชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน เป็นการขอบคุณครับในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญพันตำรวจโทพงศักดิ์พรหมจันทร์รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 ได้กล่าวต้อนรับและกล่าวขอบคุณทางคณะขอเรียนเชิญครับ
เอกจักรทิพย์ชัยจินดา รายงานชื่อยศตำแหน่งครับ
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทชานันท์ชัยจินดาครับ เป็นรองผู้กำกับการ3กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครับ
ตอนนี้ท่านมั่นใจไหมครับครบเครื่องนะครับ หมดรุ่นนี้เรายกภาระให้รุ่นหลังนี้แล้วครับ นะครับ ก็ต้องรับหน้าที่กันต่อไปครับขอบคุณสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวกำลังพลช่วยกันยกโต๊ะนิดนึงนะครับเพื่อจัดสถานที่ นะครับ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 ครับก็ขอต้อนรับคณะมิตรประชาทอ 01 มีนบุรี นะครับซึ่งในขณะนี้ท่านได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับขอบพระคุณ ทุกท่านขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ได้ให้ความห่วงใยกับตำรวจตระเวนชายแดนนะครับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่หน้าแนวหรือในสนามชายแดนนะครับท่านได้ให้ความห่วงใยนะครับถึงแม้จะอยู่ไกลครับกำลังใจมาเต็มร้อยเกินร้อยด้วยซ้ำไปนะครับกำลังใจนักรบผู้กล้าหาญครับตำรวจตระเวนชายแดนไม่ว่าจะเป็นทหาร ตำรวจนะครับได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับซึ่ง ในขณะนี้ท่านได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับขออนุญาตนำเรียนครับ ห้องน้ำห้องสุขานะครับท่านสามารถใช้ ทางด้านใน ท่านทราบว่ามาเยอะแยะครับอาจจะ ห้องน้ำเราอาจจะดู กระทัดรัดไปหน่อยนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพนะครับห้องน้ำอยู่ด้านใน นะครับ แล้วก็ ท่านได้ทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เชิญ นั่งรอที่เต็นท์ที่เราจัดเตรียมรองรับไว้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับแล้วก็ขอให้กำลังพลของเราครับได้ช่วยกัน จัดสิ่งของ
ผัดฉ่าหรือผัดฉ่า โอเค ฟังไม่ดีแต่หูเป็นไงไม่รู้นะภาพ หูหนูเป็นไรวะช่วงนี้ สงสัยอยากจะโดนบ้องสงสัยอยากจะโดนบ้องหู เออ สงสัยอยากจะโดนบ้องหู อันนี้อะไรอยู่เนี่ย ยำเลยนะ แล้วท้ายปีอยู่ไหนอ่ะ
มาจากวัดนู้น
ดอกจำปาไปบานพิษบอนแตกชอนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็นเช่น
พวกที่มันรบกวนกูจะ อีแสบ
บุญกุศลใดก็ตามที่ท่านทำมาแล้วในอดีตกำลังสร้างสมบุญบารมีขณะนี้ปัจจุบันนี้จงเป็นตบะเดชะพระวะปัจจัยให้ทุกท่านทุกคนได้รู้เท่าทันในความทุกข์ให้พ้นจากความทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งสามแดนโลกธาตุจงมารับบุญกุศลไปเมื่อท่านได้รับแล้วขอท่านจงได้โปรดอนุโมทนาในบุญในกุศลนี้ด้วยเทอญสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิครับ
เอามา
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ